สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Hero Generation 1 EP สุดท้ายแล้วนะเราก็จะมาพูดถึงฮีโร่ทองกันนะคะฮีโร่สีทองเนี่ยหรือว่าฮีโร่มหากาพย์ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 คนใช่ไหม ซึ่ง 3 คนเนี่ยจะเป็นสำหรับสายเติมนะคะ สายฟรีจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือมอลลี่ค่ะ ฮีโร่มีใครบ้างนะคะ ก็จะไล่จากคนปืนใหญ่ก็คือเฮโร นิโมนะคะ
You do notice the artistry in my technique, don't you?
เฮโรนิโมขึ้นมาแล้วค่ะ เฮโรนิโมเนี่ยจะสามารถซื้อได้จากร้าน VIP นะคะ เราก็มาดูพลปืนใหญ่ คนที่ 2 ก็คือนาตาเลียนั่นเอง
We're ready for anything.
เป็นฮีโร่สำหรับผู้เล่นใหม่เลย
Right, Cassia.
จะมีแพ็กเกจขายอยู่นะ แล้วก็พลหอกนะคะ จะมีมอลลี่
Hey,
ค่ะ
snowball fight!
ซึ่งเหมาะสำหรับสายฟรีและสายเติมเลยนะ เป็นตัวที่ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยได้แจกมาให้เรานั่นเอง และคนสุดท้ายก็ คือ
Time to build, baby.
ซินแมนนะคะ สำหรับคนผู้เล่นที่เติมครั้งแรกแล้วก็สะสมเหรียญนะ เราจะมาเริ่มกันที่มอลลี่นะคะ
Hey, snowball fight!
มอลลี่เนี่ยเป็นฮีโร่พลหอก แล้วก็เป็นฮีโร่สายต่อสู้นะคะ ทักษะของมอลลี่เนี่ยก็จะมีการออกสำรวจและการออกเดินทาง ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าอะไรที่เพิ่มมาก็คือการออกเดินทางเนี่ยจะมีช่องเพิ่มออกมา 1 ทักษะนะคะ จากฮีโร่สีม่วงเนี่ยจะมีแค่ 2 ทักษะใช่ไหม แต่พอเรามาฮีโร่สีทองเนี่ยเราจะมี 3 ทักษะ มาเริ่มการออกสำรวจดีกว่า การออกสำรวจเนี่ยเราก็จะย้ำทุกครั้งนะคะที่พูดถึง ก็คือมันใช้สำหรับการลงด่านสำรวจกับลงอารีนาเท่านั้น ทักษะด้านการออกสำรวจเนี่ยจะมีผลแค่ 2 กิจกรรมนี้เท่านั้น ก็คือด่านออกสำรวจแล้วก็อารีนานะคะ การออกสำรวจทักษะที่ 1 เนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง 252% และแช่แข็งศัตรูเป็นเวลา 1.5 วินาที หากใครได้ลองเอามอลลี่ลงไปในอารีนาแล้วเนี่ย จะเห็นว่าเธอเนี่ยยิงไปที่ศัตรูใช่ไหม แล้วเมื่อเธอยิงไปที่ศัตรูเนี่ย ศัตรูก็จะชะงัก แล้วก็ค้างไว้แบบนั้นนะคะ ก็คือโดนหิมะของเธอเนี่ยที่ยิงไปทำให้สตันนั่นเอง ก็ช่วยได้มากเลยนะคะ เหมือนซื้อเวลาไว้ 1.5 วินาที ให้ฮีโร่ตัวอื่นของเราเนี่ยได้ส่งการโจมตีไปอีกนะ มันก็ช่วยได้เยอะเลย ทักษะต่อไปนะคะ ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้น 210% อันนี้ก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะคะ ก็เข้าใจกันว่าเธอเนี่ยสร้างความเสียหายได้เยอะมากๆเลย อันสุดท้าย เร่งสปีดการโจมตี 60% เมื่อมีพลังชีวิตที่ต่ำกว่า 50% อันนี้ก็ตรงตัวเลยค่ะ หากเราเอามอลลี่เนี่ยลง arena ยิ่งพลังชีวิตเธอเนี่ยลดลงน้อยกว่า 50% หรือครึ่งหลอดเนี่ย จะทำให้การโจมตีเนี่ยเร็วขึ้น 60% เลย ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือกรณีที่มอลลี่มี 4 ดาวขึ้นไปนะคะ ก็คือเราเนี่ยได้อัปเกรดทักษะถึงเลเวล 5 แล้วนั่นเอง ต่อไปด้านการออกเดินทางค่ะ การออกเดินทางเนี่ยก็คือการที่เราส่งทัพออกไปโจมตีข้างนอก เช่นเราจะโจมตีบ้านศัตรูเนี่ย ทักษะอันเนี้ยก็จำเป็นนะคะ มันจะส่งผลต่อการส่งทัพออกไปข้างนอกเตาหลอมของเรานะ ทุกคนจะเห็นเครื่องหมายอัศเจรีย์ตรง มุมบนขวาใช่ไหมก็กดอ่านนะคะ ทักษะการออกเดินทางเนี่ยจะส่งผลต่อเมื่อเราส่งฮีโร่ ออกไปต่อสู้ในแผนที่แดงเถื่อน แล้วก็เป็นทักษะที่พัฒนา ค่ายอพยพของเรานั่นเองมาอ่านกันดีกว่า การออกเดินทางอันแรกนะคะ ก็จะทำให้มีโอกาส 20% ที่จะทำให้ศัตรูมึนงงเป็นเวลา 1 เทิร์น ภาพง่ายๆก็คือการที่เราเนี่ยส่งกองทัพออกไปโจมตี ศัตรูก็จะแบบสตัน 1 รอบเนี่ยที่ศัตรูทำอะไรเราไม่ได้เลย แต่เราจะมีโอกาสแค่ 20% เท่านั้นนะคะ ในกรณีที่ทักษะเรามีเลเวล 5 นะ ต่อไปค่ะเป็นการเพิ่มความเสียหาย 50% แต่ว่าจะทำให้การโจมตีของทหารฝ่ายเดียวกันทั้งหมดเลยนะ 50% มีโอกาส 50% ที่จะเพิ่มความเสียหาย 50% ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสร้างหรือไม่สร้างนะคะ เพราะเรามีโอกาสแค่ 50% ก็คือต้องเสี่ยงดวงนั่นเอง ต่อไปค่ะ กองกำลังฝ่ายเดียวกันทั้งหมดสร้างความเสียหาย 25% อันนี้แน่นอนค่ะ ได้สร้างแน่นอน อย่างที่เราได้บอกไปนะคะ ทักษะ 3 อันเนี้ยจะส่งผลก็ต่อเมื่อเราเป็นหัวหน้าระดมนะคะ หากเราเป็น คนที่เข้าร่วมระดมและเอามอลลี่เนี่ยนำทัพ จะส่งผลแค่ทักษะแรกนะคะ ต่อหัวหน้าระดมของเรานะ อันนี้เราขอย้ำเลยนะ เอามอลลี่ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือการออกเดินทางเนี่ย อุปกรณ์ก็สำคัญนะคะ ทุกคนสามารถตรงอุปกรณ์ตรงนี้ แล้วก็เลือกใส่ด่วน เลือกใส่ให้ความแรงพลหอกและพลังชีวิตพลหอกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ เห็นไหม อุปกรณ์ฮีโร่เนี่ยสำคัญนะคะหากจะดีให้ดีเนี่ยเอาอุปกรณ์สีทองนะคะ มันเหมาะมากๆเลย แล้วเมื่อเราได้ฮีโร่ตัวใหม่ที่เลเวลดี แล้วก็ทักษะดีขึ้นเนี่ย เราค่อยสลับเอาไปใช้กับตัวนั้นนะ ฮีโร่ของเราเนี่ยที่เราจะใช้ตัวหลักๆนะ เราควรใช้อุปกรณ์สีทอง แล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์เสริมฮีโร่พิเศษเนี่ยให้ได้เลเวลสูงๆ จะทำให้ฮีโร่ของเราเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้น แล้วก็แรงกว่าเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้นะว่า อัปเกรดอุปกรณ์ฮีโร่ด้วย อัปเกรดอุปกรณ์พิเศษฮีโร่ด้วย ใช้อุปกรณ์ฮีโร่สีทอง แล้วก็การใช้หินแก่นเนี่ยสามารถใช้ได้เมื่อเราอัปเกรดอุปกรณ์ฮีโร่ถึงเลเวล 20 ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกเอาไว้นะ หากเราว่าง อันในส่วนของมอลลี่ก็จบแค่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันเถอะ
ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้เราลืมปิดเสียงนะคะ มันก็เลยมีเสียงเอฟเฟกต์เกมเข้ามานะคะ ต่อไปจะเป็นฮีโร่สีทองตัวที่2นะคะ ก็คือซินแมนนั่นเองค่ะ
พี่
เป็นฮีโร่สายการเติบโต แล้วก็เป็นฮีโร่พลธนูด้วย ฮีโร่สายการเติบโตเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าไม่ใช่ฮีโร่สายต่อสู้ค่ะ ดังนั้นแล้วหากใครเนี่ยชอบที่จะแข็งแกร่งในการต่อสู้ชอบที่จะโจมตีผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็ไม่สมควรปั้นพี่คนนี้นะคะ มาดูด้านทักษะดีกว่า ด้านการออกสำรวจนะคะ ก็จะเป็นในช่วงของการส่งออกด่านสำรวจแล้วก็ส่ง arena นะ มาดูทักษะที่1กันดีกว่า ความเสียหายที่เพิ่มขึ้น 75% และ stun เป็นเวลา 2 วินาที ในกรณีที่ทักษะนี้เลเวล 5 นะคะ ต่อไปพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น 150% เมื่อมีพลังชีวิตที่น้อยกว่า 50% นั่นเอง แสดงว่าเขาเนี่ยต้องมีหลอดเลือดที่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ทักษะเนี้ยถึงจะเพิ่มขึ้น 150% แล้วก็เป็นพลังป้องกันด้วยไม่ใช่พลังโจมตี ดูแค่นี้ก็น่าจะสังเกตเห็นแล้วนะคะว่าซินแมนเนี่ยเหมาะสำหรับป้องกัน แล้วก็เร่ง speed การโจมตี 30% ก็จะทำให้โจมตีได้เร็วขึ้นนะคะทำให้เราได้ใช้ทักษะเนี่ยที่มากกว่าคนที่ไม่มีการเร่ง speed การโจมตีนะ ในด่านการออกสำรวจกับ arena เนี่ยก็ถือว่าก็มีประโยชน์อยู่นะคะสำหรับฮีโร่รุ่นที่1นะ ด้านทักษะการออกเดินทางนะคะสำหรับส่งทัพแดงเถื่อน ไปยังเตาหลอมอื่นๆ หรือว่าไปโจมตีสัตว์อสูรอื่นๆนะคะ การป้องกันจะเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็พลังชีวิตที่เพิ่มขึ้น 10% ดูจากตรงนี้ก็สังเกตเห็นได้นะคะว่าเป็นฮีโร่ที่สาย support นะคะ ไม่เหมาะสำหรับตีหมีหรือว่าโจมตีผู้เล่นคนอื่นนะ เขาเป็นฮีโร่สายการเติบโตนะคะ ย้ำเอาไว้อีกทีนะ มีหลายคนเลยชอบมาถามว่าซินแมนเนี่ยเหมาะที่จะปั้นไหม เพราะว่าได้มาง่ายๆใช่ไหมคะ แค่เราเติมเงินแล้วก็สะสมเหรียญให้ครบเนี่ยเราก็ได้พี่คนนี้มาแล้ว แต่ว่าเขาเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการโจมตีกันจริงนะทักษะที่ 2 ของการออกเดินทางก็คือ ทรัพยากรที่ใช้ในการก่อสร้างลดลง 15% speed ก่อสร้างเพิ่มขึ้น 15% ในกรณีที่ทักษะนี้เลเวล 5 ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะซินแมนเนี่ยเหมาะสำหรับก่อสร้างมากๆเลย ทักษะนี้จะเป็นทักษะประเภทเปิดตลอดนะคะ เช่นหากเรามีเลเวล 5 แล้วเนี่ย สมมติเราจะก่อสร้างเตาหลอมของเราใช่ไหม ทรัพยากรที่ใช้ในการก่อสร้างเตาหลอมเนี่ยก็จะลดลง 15% แล้วก็จะทำให้เราเพิ่ม speed การก่อสร้างเพิ่มขึ้น 15% อีกด้วยมันก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่สุดๆไปเลย จะทำให้เราเนี่ยได้เติบโตที่เร็วกว่าคนอื่นก่อสร้างอะไรก็จะเร็วกว่าคนอื่นนะคะอันที่ 3 นะคะ ทักษะการเดินทาง ความเสียหายเพิ่มขึ้น 25% ในส่วนของตรงนี้เขาก็ยังมีความเสียหายที่เพิ่มขึ้นอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าโจมตีอะไรไปก็ไม่มีผลอะไรนะเขาก็ยังสามารถโจมตีสัตว์อสูรทำให้สัตว์อสูรตายได้อยู่นะคะในส่วนของตรงนี้ก็อยากจะบอกว่าแค่เรามีซินแมนเนี่ยเราก็ทำให้ค่ายอพยพของเราโตเร็วเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทรัพยากรที่ใช้เราก็จะลดลงด้วยช่วยประหยัดแล้วก็ช่วยในการเอาทรัพยากรเนี่ยไปใช้ในการทำอื่นๆนะในด้านของอุปกรณ์ฮีโร่นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเมื่อเราสะสมเหรียญครบแล้วเราก็จะได้อุปกรณ์ฮีโร่ของซินแมนแล้วก็อุปกรณ์พิเศษฮีโร่ของซินแมนมาใช่ไหมแต่เราจะไม่ใส่อุปกรณ์ฮีโร่ที่ซินแมนนะคะ หากเราไม่ได้คิดจะปั้นเขาเราก็เอาอุปกรณ์ฮีโร่สีทองเนี่ยเอาไปใส่ที่ฮีโร่ตัวอื่นที่เราอยากเน้นนะ ส่วนอุปกรณ์พิเศษฮีโร่เนี่ยก็เอาไว้ใส่กับซินแมนเมื่อเราต้องใช้อุปกรณ์พิเศษฮีโร่ในการอัพคะแนนแต่ละอีเวนต์นะคะมันจะมีอีเวนท์ที่เราต้องใช้อุปกรณ์พิเศษฮีโร่เนี่ยเพิ่มคะแนนทำให้เราได้อันดับดีๆนะคะ ก็เก็บสะสมไว้นะ อย่าเพิ่งใช้ทีเดียวเมื่อรับมานะคะ ต่อไปฮีโร่ที่เราจะพูดถึงก็คือฮีโร่ VIP พิเศษนั่นเองค่ะเฮโรนิโมนั่นเอง หากใครมีเนี่ยก็คือสุดๆไปเลยค่ะโจมตีนี่แรงมาก แรงที่สุดอันดับหนึ่งของความแรงในฮีโร่ generation ที่ 1 เลย ด้านการออกสำรวจและ arena นะคะ จะเพิ่มความเสียหาย 224% เมื่อเขามีเลเวลทักษะนี้เลเวล 5 นะคะ ตามด้วยการฟันดาบ 3 ครั้ง โดยแต่ละครั้งจะเพิ่มความเสียหาย 224% อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะ combo 3 ครั้งหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่นะคะความเสียหายที่เพิ่มขึ้น 23%ในทักษะที่ 2 นะคะ จะเห็นได้ว่าทักษะของเขาเนี่ยมีแค่โจมตีกับเพิ่มพลังความเสียหายล้วนๆเลยใช่ไหมอันที่ 3 ก็เป็นเพิ่มพลังโจมตี 48%เมื่อมีพลังชีวิตที่มากกว่า 50%ด้านการออกสำรวจและ arena เนี่ยทุกทักษะจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีและสร้างความเสียหายหมดเลยค่ะ อาจจะเห็นได้ว่าเฮโรนิโมเนี่ยสายโจมตีของแท้เลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นพลปืนใหญ่หรืออะไรก็ตาม แต่เขาเนี่ยเป็นฮีโร่สายโจมตี ตีได้แรงด้วยนะคะ ตีแรงสุดๆไปเลย ไม่อยากจะอวยนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยดีจริงๆ ต่อไปนะคะ การออกเดินทาง ทักษะการออกเดินทางการส่งทัพออกไปยังค่ายอพยพเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 25%ในทักษะที่ 1 นะคะ เหมาะสำหรับการเพิ่มพลังโจมตีให้แก่หัวหน้าระดมนะคะ หรือไม่เราจะเปิดระดมเองก็เหมาะนะคะสำหรับทั้งเข้าตีหมีเข้าระดมตีหมี เปิดกับดักหมีเอง เปิดระดมตีหมีเอง เข้าร่วมระดมกันป้อมปราการหรือว่าเปิดระดมป้อมปราการเองก็เหมาะนะคะ ก็คือไม่ว่าจะตีหมีไม่ว่าจะป้อมปราการป้อมปืนใดๆเนี่ยเขาเหมาะหมดเลยค่ะ อันที่2นะคะ ทักษะการออกเดินทาง เพิ่มพลังโจมตี 25%อีกแล้ว ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะคะ แต่ว่าเขาก็เหมาะสำหรับการโจมตีและเพิ่มความเสียหายจริงๆค่ะ ทักษะสุดท้ายนะคะ ไม่ใช่การโจมตีและ เป็นการโอกาส stun 20%ทำให้ศัตรูมึนงงเป็นเวลา1 turn ตรงนี้ก็จะเป็น buff ควบคุมนะคะทำให้ศัตรูเนี่ยมึนงง เมื่อศัตรูมึนงงแล้วเราโจมตีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคะ ศัตรูก็จะไม่สามารถป้องกันไม่สามารถโจมตีกลับได้ใช่ไหม โดยสรุปแล้วเฮโรนิโมเนี่ยเหมาะสำหรับโจมตีค่ะ เหมาะทุกอย่างเลย หากใครกำลังลังเลเนี่ยว่าจะเติมเพื่อปั้นดีไหมก็อย่าลังเลค่ะ เขาคุ้มที่สุดเลยค่ะสำหรับความคิดเรานะ ใน Hero Generation 1 เนี่ย Number 1 คือ Hero Nemo ค่ะ ต่อไปนะคะฮีโร่ตัวที่ 2 ที่เป็นพลปืนใหญ่เหมือนกัน ก็คือนาตาเลียนั่นเอง นาตาเลียเนี่ยจะมาเมื่อเราได้เติมเงินครั้งแรกถูกไหม แล้วทักษะของเขาเนี่ยก็จะมีพิเศษตรงที่ว่าเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันด้วย เมื่อปลดล็อกไปเรื่อยหลายๆดาวเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันของทหารทั้งหมดอีกด้วยนะคะ ยิ่งเพิ่มเยอะก็จะยิ่งได้พลังโจมตีพลังป้องกันที่เยอะนะ มาดูด้านทักษะดีกว่าค่ะ ด้านการออกสำรวจและ arena นะคะ ทักษะแรกเนี่ยจะเป็นการ stun และผลักศัตรูไปด้านหลังเป็นเวลา 1 วินาที แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง 2 124% เมื่อทักษะนี้เป็นเลเวล 5 นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยก็จะมีทั้ง stun แล้วก็สร้างความเสียหายด้วย เป็นการโจมตีวงกว้างนะคะทำให้ศัตรูที่อยู่ข้างหลังเนี่ยบาดเจ็บไปด้วยนะคะ ต่อไปทักษะที่ 2 ค่ะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 210%อ๋อตรงนี้นาตาเลียก็เพิ่มความเสียหายแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีกแล้ว อันสุดท้ายนะคะนาตาเลียมีโอกาส 10%นะคะ ที่จะเพิ่มพลังโจมตี 12%เป็นเวลา 3 วินาทีขณะที่ได้รับ damage ทับซ้อนสูงสุด 5 ชั้น ตรงนี้มีใครงงไหมคะ ก็คือเรามีโอกาส 10%ที่จะเพิ่มการโจมตีเนี่ย 12%เป็นเวลา 3 วินาทีนั่นเอง เมื่อเราได้รับ damage มาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยทั้งหมด 5 ครั้งสะสมไปเรื่อยๆนะ ทักษะการออกเดินทางนะคะ อันแรกนะคะ การโจมตีของกองทหารมีโอกาส 20%ที่จะทำให้ศัตรู stun เป็นเวลา 1 turn หรือ 1 รอบนั่นเองค่ะทักษะต่อไปนะคะ ก็จะเพิ่มพลังโจมตี 25%นะคะตรงนี้ก็เพิ่มพลังโจมตีได้แรงนะคะ อันสุดท้ายทักษะนี้ก็จะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 25%เหมือนกันค่ะ เมื่อมีทักษะเลเวล 5โดยสรุปแล้ว นาตาเลียเนี่ยดีรองมาจากเฮโรนิโมเลยนะคะ เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดก็เยอะ แล้วก็มี stun เหมือนกันอีก แต่ว่าด้านการออกสำรวจด้าน arena เนี่ยเฮโรนิโมยังนำอยู่นะ หากจะให้แนะนำนะคะว่านาตาเลียเหมาะสำหรับอะไร เราแนะนำว่านาตาเลียเนี่ยเหมาะสำหรับเปิดระดมตีหมีนะคะ แต่ไม่เหมาะสำหรับการเข้าร่วมระดมตีหมีนะคะ ไม่เหมาะสำหรับการที่เราเนี่ยเอานาตาเลียขึ้นที่ 1 แล้วก็เอาไปเข้าระดมตีหมีของเพื่อนๆนะ ตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้นะคะ หากเทียบนาตาเลียกับเฮโรนิโมเนี่ย เฮโรนิโมดีกว่าเยอะเลยค่ะ ในการเข้าร่วมระดมตีหมี แต่ทั้งสองคนเนี่ยก็เหมาะสำหรับเปิดระดมเองนะ และแล้วฮีโร่ generation 1สีทองอ่ะหรือฮีโร่มหากาพย์เนี่ย เราก็ได้พูดกันไปหมดแล้วนะคะ เรามาสรุปกันอีกทีนะฮีโร่รุ่นที่ 1 ที่เราได้พูดถึงเนี่ยสีฟ้ากับสีม่วง เราไม่นับเป็นฮีโร่ generation 1นะคะ แต่เราก็จะเอามาพูดนะฮีโร่สีฟ้าเนี่ยเหมาะสำหรับการเก็บทรัพยากร ส่วนฮีโร่สีม่วงเนี่ยเหมาะสำหรับการ support เหมาะสำหรับการเข้าร่วมระดมตีหมี เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ เหมาะสำหรับการตีสัตว์อสูรต่างๆนะคะ ส่วนฮีโร่สีทองหรือฮีโร่มหากาพย์เนี่ยก็เป็นแต่ละฮีโร่นะที่จะมีทักษะอะไรไม่เหมือนกันนะคะ เราก็บอกไม่ได้นะคะ ว่าเป็นฮีโร่สีทองเนี่ยเหมาะสำหรับการโจมตี หรือเหมาะสำหรับทำอะไร แต่ละฮีโร่ก็มีข้อดีของตัวเองค่ะ อย่างเช่นฮีโร่เก็บแร่เก็บทรัพยากร เก็บไม้ เก็บถ่านหินอะไรก็แยกกันไว้นะคะ เราก็จะสามารถทำให้เก็บทรัพยากรได้เร็วขึ้นนะคะ ส่วนฮีโร่สีม่วงเนี่ยก็เหมาะสำหรับการเข้าระดมตีหมีก็มีเจสซี่ เจเซอร์ แล้วก็ซอยูนะคะ เอาฮีโร่3ตัวเนี้ยเลือกมาสักหนึ่งคนมาเข้าระดมตีหมีนะ หากใครมีข้อสงสัยก็สอบถามได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ